ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมนะฮะบอสอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Mortal Kombat X Mobile นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Aftershock Tremor นะครับ เป็นตัวละครสาย Martial Artist นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครคิดว่ามันไม่เก่งนะฮะก็บอกเลยว่าคิดใหม่นะฮะ เพราะตัวละครนี้ค่อนข้างเก่งอยู่พอควรนะครับผมเป็นตัวเก่งตัวหนึ่งในการ์ดทองเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ passive ของมันก็ค่อนข้างเกรียนนะครับผม เป็น passive ที่ ตัดกำลังศัตรูได้ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ตัวละคร Tremor นะครับ ดูภายนอกอาจจะแบบไม่เก่งนะครับผม แต่ภายในบอกเลยว่าโคตรเก่งนะครับผม เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ ทีนี้นะครับเรามาดูที่ passive กันก่อนเลยนะ สำหรับ passive นะครับก็คือ เมื่อ Tremor นะครับ tag ลงมาในสนามนะ Tremor นะครับจะทำการ stun ศัตรูนั่นเองนะครับผม อันนี้ระยะเวลาในการ stun ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่า stun นานเท่าไหร่นะครับผม แต่คือเท่าที่ผมดูผ่านๆเนี่ยก็ stun นานอยู่นะ อันนี้ก็ประมาณไม่แบบกะประมาณเวลาไม่ได้นะครับผม แล้วก็ Tremor นะครับ เวลา tag ลงมาสนามอีกแล้วเนี่ย Tremor นะครับจะดึงตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดในฝั่งศัตรูนะครับ ออกมาต่อสู้แทนครับ ถ้าสมมุติเอ่อเราต่อเลือดตัวละครฝั่งศัตรูแบบใกล้ตายแล้วแบบคือแบบเลือดน้อยมากนะครับแบบ น้อยจัดๆเลย ทีนี้นะครับเราอยากฆ่าตัวนั้นแบบ ให้มันตายตายไปเลยนะครับผม เราก็ tag Tremor ลงมาในสนามนะครับ Tremor ก็จะทำการดึงตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดของฝั่งศัตรูนะครับ มาต่อสู้แทนนั่นเองนะ เออเป็นตัวตัวละครที่เกรียนอยู่นะครับผม แล้วก็จะเพิ่มการเจาะบล็อกให้กับตัวละครสาย Martial Artist ในทีมเราด้วยนะครับผม เป็นตัวละคร Martial Artist ที่แบบ แบบเจาะอ่าตัวละครสาย Netherrealm นะครับ ในฝั่งศัตรูนะ อ่าต้องเป็นทีม Martial Artist นะครับผม จะเพิ่มการเจาะบล็อกให้กับ Martial Artist นะครับ เจาะบล็อกตัวละคร Netherrealm นะ อ่าก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็สำหรับ stat นะครับผม stat ก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นหัวกะโหลกนะฮะ ก็ stat ธรรมดานะครับผม หัวกะโหลกนะครับผม ส่วน X-ray นะครับผมก็เป็นการเพิ่มเกราะให้กับ Tremor นั่นเองนะ อ่า การสร้างเกราะให้กับ Tremor นั่นเองนะครับผม เวลาใช้ X-ray เสร็จนะฮะ ส่วน Equipment นะครับผมก็เป็น Equipment ของ Tremor นะครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของตัวละครนี้กันนะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยมี skill เป็นอย่างไร แล้วก็ความสามารถมันดีขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผม โอเคฮะ ตอนนี้มาอยู่ในเกมนะครับผม ก็ตัวละครที่ผมเอามาก็จะเป็นสายไม่ใช่แอทิตทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็จะได้เจาะบล็อกตัวเนเธอร์เรียของฝั่งศัตรูได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะ แต่อาจจะไม่เจอบ่อยนะ แต่ก็ เอามานะครับ เอามาติดทีไว้นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม คือตอนนี้ผมมีเล้งอยู่สองตัวนะว่าจะรีวิวตัวละครอะไรต่อนะฮะ ก็จะมีเจสันนะครับผม แล้วก็ ซับซิโร่นะครับผม Grandmaster ซับซิโร่นะ มีอยู่สองตัวเนี่ยนะครับผม ส่วนเจสันผมก็ยังไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงดีนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะฮะ โอเค นี่ <laughs> รู้สึกมินิเกมของตัวนี้จะค่อนข้างสะใจนะครับผม โอ้ ไม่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  ส่วนมินิเกมนะก็จะประมาณนี้ เป็นมินิเกม อ่า skill นะครับผม โอ้ โอ้ my god นี่ stun ไป เป็นแบบตัวละครที่มันสร้างจังหวะให้กับตัวเองได้ดีมากนะ ยังไง ยังไง เจ้าเหรอซับซิโร่ นี่เรา โอ้ยบล็อกไม่ทัน น่าจะตายแล้วแหละ ถ้าไม่ได้บล็อกขนาดนี้ โอ้โห ไม่ตายได้ไง นี่เรา <laughs> เจริญพร ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ แมตช์แรก <laughs> ก็ถามว่าตัวมันเก่งนะครับผม คือแบบถ้าใครคิดว่ามันไม่เก่งเนี่ยผมบอกเลยนะ คิดผิดมากอะ <laughs> คิดผิดสุดๆ ตัวละครนี้น่าปั้นมากๆนะครับผม แต่ผมอยากลองดูว่า Black Dragon Tremor เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม ผมยังไม่เคยเล่นสักทีนะฮะ อยากจะดูรีวิวของคลิปอื่นนะ แต่ก็ขี้เกียจนะครับผม มา เจ้าหลอดสกอร์เปียน นี่เรา ตัวนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะ ไม่ได้ยากด้วยนะครับผม ตายเลยนะครับผม เนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ คือน่าเล่นนะครับผม โอ้ โอ้โห สกอร์เปียนไม่ได้ออกโรงเลย ไปทะลุบล็อก เยี่ยม <laughs> บอกเลยว่าตัวเก่งนะครับ แน่ ใครดูคลิปนี้อาจจะเปลี่ยนใจปั่นเลยก็ได้นะครับ เพราะตัวมันค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะ คือพยายามแบบ ศึกษาตัวละครให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ว่าตัวละครนั้นไม่เก่งนะครับ หรือถ้าตัวถ้ารู้อยู่แล้วว่าตัวละครนั้นไม่เก่งก็ค่อยว่ากันอีกที <laughs> อะไรประมาณนั้น แต่บางคนยังไม่รู้เลยว่าตัวละครนั้นเก่งหรือเปล่าหรือไม่เก่งอะไรเงี้ย ก็ ดูไปซะแล้วว่ามันไม่เก่งนะครับผม ก็พยายามศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับ หรือไปดู ในตามที่ต่างๆอย่าง YouTube หรืออะไรเงี้ย พยายามศึกษามันนะ นี่ไง นี่ไง แต่ผมชอบคอมโบเอเดอร์มากเลยนะ รู้สึกสะใจนะครับผม โอ้ เนี่ย โคตรสะใจอะ <laughs> คอมโบเอเดอร์แบบหนักหน่วงมาก โอ้ ตายเลย ก็มาดีครับ โอ้ ตาย ตายเฉย จอห์นนี่เค ตัวละครที่ทรงพลังที่สุดในการ์ดซิลเวอร์ <laughs> สกอร์เปียนจัดการ นี่ ตายยากนะใช่ไหมมึง เนี่ยฮะ คือมันทำจังหวะได้ค่อนข้างดีนะท่านผู้ชม คือแบบ ลงมาก็สามารถตีแบบ ตีแบบฟรีได้เลยอะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาลุ้นว่าโดนบล็อกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะ มันตัดเลือดได้เลยนะครับ พอลงมา ดีนะ ตัวละครเนี่ย มีติดรหัสไว้ก็ดีมากเลยนะ โอ้โห สกอร์เปียนเลือดหนึ่งหมื่นนะครับ แต่อย่าไปหวั่นนะครับ เรามันเทพเจ้านะครับผม อย่าไปกลัว ตัวไหนก็เล่นได้นะถ้าใจเราถึงนะครับผม โหลดนานยังวะ <laughs> โหลดนานผิดปกติ แต่สกอร์เปียนแบบ ร่างซิลเวอร์เนี่ย หรือการ์ดซิลเวอร์เนี่ย ค่อนข้างรำคาญอยู่นะ เพราะว่ามันตัวละครที่แบบ ตีก็ไวนะ โอ้โห เคนชิอีกตัวหนึ่ง มาดิครับ นี่ ตาย คิดทำหน้าเจ้าต้องตายแล้วแหละ จังหวะนี้ ปุ่ม <laughs> เรียนจัดจัด คือผมกำลังเละอยู่หลายว่าหลายอย่างนะ คือแบบ ในหัวนะก็ไม่ได้คิดจะ รีวิวเจสันกับซับซิโร่แกนมาสเตอร์นะ ยังมีตัวอื่นอีกเยอะเลยนะครับที่อยากรีวิวนะครับผม แต่ก็เอาตัวที่มันรีวิวง่ายๆก่อนเนาะ <laughs> ตัวที่มันแบบ เออ ไม่ค่อยมีคนเขารีวิวกันอะประมาณนั้นนะครับผม อย่างเจสันนี่ก็ passive ก็ง่ายๆนะครับผม แต่ก็อยากลองรีวิวให้ดูนะครับผม Sun God เทพเจ้า เทพเจ้าพระอาทิตย์เหรอ แต่ผมจะลองทดลองให้ดูนะว่า ถ้าเลือดน้อยที่สุดในทีมแล้วอะ Aftershock tremor มันจะดึงตัวละครนั้นมาหรือเปล่า อีเมื่อกี้ Sun God ใช่ไหมที่เลือดน้อยสุดนะฮะ เดี๋ยวลองดูซิจะดึงมาเปล่า นี่ไง เป็นไง ตายเลยนะครับผม น่าจะเลือดน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เท่าที่ผมคาดการไว้ เพราะเมื่อกี้คือเลือดน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ครับผม เออบล็อกทัน นึกว่าบล็อกไม่ทันซะแล้ว เป็นตัวที่รำคาญมากนะครับคาร์บอนเนี่ย ขนาดผมเจอกับมันเนี่ยแบบตัวละครเดียวกับมันผมยังรำคาญเลย เล่นเองสนุกนะครับแต่พอเจอก็แบบเจอฝั่งศัตรูคือโคตรรำคาญเลยนะ น่าจะตายแล้วมั้ง เรียบร้อย <laughs> ไม่มีปัญหานะครับผ่านไปได้ด้วยดี
Excellent.
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อรีวิวตัวละครในเกมนี้ต่อนะ แล้วก็พยายามกดซับกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับก็อยากจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ